เวลาเกิดภัยพิบัติเนี่ยนะครับ เทคโนโลยีล้ำๆที่เรามีก็อาจจะใช้ไม่ได้ผลเสมอไป แต่เชื่อไหมครับว่าในวิกฤตแบบนี้นี่แหละ ที่ความคิดสร้างสรรค์ของคนเราจะเฉิดฉายออกมามากที่สุด วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าวิกฤตน้ำท่วมครั้งใหญ่ในบ้านเราเนี่ย มันจุดประกายให้เกิดสิ่งประดิษฐ์บ้านๆแต่สุดยอดขึ้นมาได้ยังไง สิ่งประดิษฐ์ที่ไม่ได้แค่ช่วยชีวิตคนนะครับ แต่เปลี่ยนวิธีการกู้ภัยไปเลย
เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นในเดือนพฤศจิกายนปี 2025 ครับ ตอนที่หลายจังหวัดทางภาคใต้ของไทยถูกประกาศให้เป็นเขตภัยพิบัติฉุกเฉิน ซึ่งนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความท้าทายที่ใหญ่มากๆ และมันต้องการทางออกที่ไม่เหมือนเดิม
เอาละครับ ก่อนอื่นเรามาดูภาพรวมของวิกฤตน้ำท่วมระดับประเทศกันก่อน คือต้องบอกว่าพอน้ำยิ่งสูงขึ้นเท่าไหร่เนี่ย ปัญหามันก็ยิ่งซับซ้อนตามขึ้นไปเป็นเงาตามตัวเลยครับ
สถานการณ์ตอนนั้นคือมันแย่ลงเร็วมากนะครับ โดยเฉพาะที่สงขลากับปัตตานี คือโดนหนักเลย ทางการก็ต้องสั่งอพยพคนกันแบบด่วนๆเลยในพื้นที่เสี่ยง แล้วฝนมันก็ตกหนักไม่หยุดจนระดับน้ำเนี่ยสูงเกินเมตรไปแล้วในหลาย ๆ ที่ ไม่ต้องพูดถึงความเสียหายเลยครับ ทั้งบ้านเรือน ทั้งย่านเศรษฐกิจ จมอยู่ใต้น้ำกันหมด
โอเค ทีนี้เรามาเจาะลึกกันที่ฝั่งของทีมกู้ภัยกันบ้างดีกว่าครับ เพราะว่าการจะเอาของ เอาความช่วยเหลือเข้าไปให้ถึงคนที่ติดอยู่ข้างในเนี่ย บอกเลยว่ามันยากกว่าที่เราคิดกันเยอะมากครับ
ปัญหาหลักๆ เลยก็คือ การขับรถลุยน้ำลึกๆ เนี่ยมันโคตรอันตรายเลยครับ คือแค่มีน้ำเข้าไปในท่อไอดีหรือท่อไอเสียแค่นิดเดียว จบเลยนะ เครื่องดับทันที แล้วนี่ยังไม่นับพวกระบบไฟฟ้าในรถรุ่นใหม่ๆ ที่มันเปราะบางมาก พร้อมจะช็อตได้ตลอดเวลา แถมใต้น้ำน่ะเราไม่รู้เลยว่ามีอะไรอยู่บ้าง อาจจะเป็นหลุมลึกๆ ฝาท่อที่เปิดอยู่ หรือเศษซากอะไรต่างๆ ต่อให้เป็นรถโฟร์วีลยกสูงมาอย่างดี ก็ไปไม่รอดเหมือนกันครับ ถ้าเจอน้ำลึกๆ แล้วก็ไหลแรงๆ
แล้วพอเจอปัญหาที่มันดูเหมือนจะตันไปหมดทุกทางแบบนี้แหละครับ มันเลยนำเราไปสู่เครื่องมือลับของเหล่านักประดิษฐ์ที่เรียกว่า TRC ซึ่งมันเป็นระบบคิดที่แบบทรงพลังมากสำหรับการแก้ปัญหาที่ดูแล้วเป็นไปไม่ได้เลย
ทริสเนี่ยอ่านว่าทริสนะครับ มันเป็นตัวย่อมาจากชื่อทฤษฎีในภาษารัสเซีย ซึ่งถ้าแปลง่ายๆ ก็คือทฤษฎีการแก้ปัญหาเชิงประดิษฐ์ ไอเดียหลักของมันก็คือ นวัตกรรมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของโชคหรือความบังเอิญนะ แต่มันมีรูปแบบของมันอยู่ คนที่คิดค้นคือวิศวกรชาวโซเวียตชื่อเกนริช อัลเคเลอร์ครับ เขาไปนั่งวิเคราะห์สิทธิบัตรเป็นแสนๆ ฉบับเลยนะ จนกระทั่งเจอแพทเทิร์นพวกนี้
ใช่เลยครับ หัวใจของทริสก็คือประโยคนี้แหละ นวัตกรรมไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันมีรูปแบบ พูดง่ายๆ ก็คือมันเปลี่ยนวิธีคิดของเราไปเลย จากที่ต้องนั่งรอให้ปิ๊งไอเดีย ไปสู่การใช้กระบวนการที่เป็นระบบ เพื่อสร้างสรรค์ของใหม่ๆ ขึ้นมาได้เลย ทีนี้แก่นของ TRIZ ที่มันเจ๋งมากๆเลยก็คือเรื่องนี้ครับ การแก้ความขัดแย้งโดยที่เราไม่ต้องยอมแลกอะไรไปเลย ปกติเราจะคิดกันแบบนี้ใช่ไหมครับ อยากให้เครื่องยนต์แรงขึ้น ก็ต้องทำให้มันใหญ่ขึ้น แต่ปัญหาก็คือมันจะหนักขึ้น กินน้ำมันมากขึ้น เป็นการได้อย่างเสียอย่าง แต่การคิดแบบ TRIZ จะตั้งคำถามกลับกันเลยครับว่า เราจะทำให้เครื่องยนต์ทั้งแรงขึ้น และเบาลงในเวลาเดียวกันได้ยังไง เห็นไหมครับคำถามแบบนี้แหละที่มันนำไปสู่นวัตกรรมอย่างเทอร์โบชาร์เจอร์นั่นเอง
เอาละครับ มาถึงส่วนที่สนุกที่สุดแล้ว เรามาดูกันดีกว่าว่า พอชาวบ้านกับทีมกู้ภัยเอาหลักการสุดยอดนี้ มาใช้กับของที่หาได้ง่าย ๆ รอบตัวเนี่ย มันจะกลายเป็นสุดยอดสิ่งประดิษฐ์อะไรได้บ้าง ที่จะมาแก้ปัญหารถทะลุยน้ำท่วม
อย่างแรกเลยครับ สิ่งประดิษฐ์ชิ้นที่ 1 ท่อหายใจฉุกเฉินแบบ DIY ครับผม ชื่ออาจจะดูบ้านๆนะครับ แต่นี่คือท่อช่วยชีวิตของเครื่องยนต์รถยนต์เลยแหละครับ
และวิธีทำก็คือง่ายมากๆครับ แค่หาหม้อกรองอากาศของรถให้เจอ จากนั้นก็เอาท่อ PVC หรือท่อยางก็ได้ มาต่อเข้ากับช่องที่มันดูดอากาศเข้าไป แล้วก็จับมันตั้งขึ้น เดินท่อให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ ให้มันพ้นระดับน้ำอะครับ อาจจะสูงถึงระดับกระจกมองข้างเลยก็ได้ เสร็จแล้วก็แค่เอาเทปผ้าอย่างดีพันตรงรอยต่อให้สนิท แค่นี้เอง
ถ้าถามว่านี่มันใช้หลักการ TRIZ ข้อไหน มันคือหลักการที่เรียกว่าการเปลี่ยนมิติครับ คือคอนเซปต์มันง่ายมากเลยนะ ก็แค่ย้ายจุดที่ดูดอากาศจากที่ต่ำๆขึ้นไปในมิติที่สูงกว่า เพื่อให้มันพ้นน้ำแค่นั้นเลยครับ โดยใช้วัสดุที่แบบหาได้ง่ายสุดๆ นี่แหละครับคือหัวใจของการแก้ปัญหาจริงๆ มาต่อกันที่ชิ้นที่ 2 เลยครับ แผ่นยางปิดท่อไอเสีย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่แบบง่ายมากแต่ฉลาดสุดๆ เลยในการป้องกันไม่ให้น้ำมันไหลย้อนกลับเข้าไปในท่อไอเสีย
อันนี้ใช้หลักการของ TRIZ ที่เรียกว่าการใช้แรงดันลมหรือ pneumatics ครับ ไอเดียมันก็คือ ใช้แรงดันจากไอเสียของรถเราเองนี่แหละ ให้มันไปดันแผ่นยางที่ทำจากยางในมอเตอร์ไซค์เก่าๆ ให้เปิดออกตอนเร่งเครื่อง พอผ่อนคันเร่งแรงดันลดแผ่นยางก็ปิด มันก็เลยกลายเป็นวาล์วกันกลับชั้นดีเลย ไม่ให้น้ำไหลสวนเข้าไปในท่อได้ คิดได้ยังไงเนี่ยฉลาดมาก
โอเค ตอนนี้รถกู้ภัยของเราลุยน้ำได้แล้ว ป้องกันเครื่องยนต์เรียบร้อย แต่มันมีคำถามที่สำคัญกว่านั้นตามมาครับ นั่นก็คือไอการที่เราขับรถเข้าไปช่วยเนี่ย เรากำลังสร้างความเสียหายมากกว่าการช่วยเหลืออยู่หรือเปล่า
เพราะนี่คือความเสียหายที่คนมักจะนึกไม่ถึงครับ คลื่นน้ำที่เกิดจากรถกู้ภัยวิ่งผ่านน้ำเข้าไปเนี่ย มันไม่ใช่คลื่นเล็กๆนะครับ มันใหญ่และแรงพอที่จะซัดเข้าไปในบ้านคนอื่นทำให้กระจกแตกข้าวของที่ลอยน้ำอยู่พังเสียหายได้เลย กลายเป็นว่าเราตั้งใจจะเข้าไปช่วยนะ แต่กลับไปสร้างปัญหาเพิ่มให้เขาซะงั้น และจุดนี้แหละครับที่นำเราไปสู่บทสุดท้ายของเรื่องราวในวันนี้ นั่นคือการกู้ภัยยังไง ไม่ให้ไปสร้างความเสียหายเพิ่ม ซึ่งมันคือการออกแบบทางวิศวกรรมที่ไม่ได้เริ่มจากเทคโนโลยี แต่เริ่มจากความเห็นอกเห็นใจล้วนๆเลยครับ
และสิ่งประดิษฐ์ที่กลายมาเป็นพระเอกในการแก้ปัญหานี้ก็คือ เจ้านี่เลยครับ อุปกรณ์แหวกน้ำทรงตัววี
หัวใจของมันก็คือการใช้หลักความโค้งของทริสนี่แหละครับ คือแทนที่กันชนหน้าทื่อๆของรถจะวิ่งไปปะทะน้ำตรงๆ เราก็แค่เปลี่ยนมันให้เป็นรูปทรงตัววีเหมือนหัวเรือซะเลย เพื่อที่จะได้ค่อยๆแหวกน้ำออกไปด้านข้างอย่างนุ่มนวล คราวนี้คลื่นยักษ์ที่จะไปซัดบ้านคนอื่นก็หายไปเลยครับ ง่ายๆแบบนี้เลย
ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ยังมีอีกหนึ่งสิ่งประดิษฐ์ที่เข้ามาช่วยเสริมทัพให้มันสมบูรณ์แบบขึ้นไปอีก นั่นก็คือทุ่นลอยน้ำซับแรงคลื่น
อันนี้ใช้หลักการ TRIS ที่เรียกว่าการกระทำต้านทานล่วงหน้าครับ พูดง่ายๆก็คือ เราสร้างเกราะกันคลื่นแบบเคลื่อนที่ติดไปกับรถเลย โดยใช้ของที่หาได้ง่ายมากๆ แล้วก็ลอยน้ำได้ อย่างเช่น ยางในรถ10ล้อ หรือแม้กระทั่งต้นกล้วย เอามาผูกไว้ข้างรถ เพื่อให้มันคอยซับแรงกระแทกของคลื่นเอาไว้ก่อนที่คลื่นจะกระจายออกไปถึงบ้านคนอื่น
พอเอามารวมกันทั้งหมด มันก็เลยกลายเป็นชุดคอมโบนักกู้ภัยสายละมุนครับ คือข้างหน้าก็มีตัวแหวกน้ำทรงตัววี ข้างๆ ก็มีทุ่นคอยซับคลื่น ส่วนคนขับก็มีเทคนิคง่ายๆ คือเอาเสามาติดไว้ที่กันชนหน้า เพื่อเป็นมาตรวัดคุมความเร็วไม่ให้เกิดคลื่นสูง แล้วก็ใช้เทคนิคขับรถแบบเข้าเกียร์ต่ำใช้รอบสูง แต่เคลื่อนที่ไปช้าๆ นิ่งๆ นี่แหละครับ คือการเปลี่ยนรถกระบะธรรมดาธรรมดาคันหนึ่งให้กลายเป็นเครื่องมือกู้ภัยที่เต็มไปด้วยความเข้าอกเข้าใจจริงๆ
เรื่องราวทั้งหมดที่เราดูกันมาในวันนี้เนี่ย มันเลยทิ้งคำถามที่น่าคิดมากๆไว้ให้เราครับว่า จริงๆ แล้วมันอาจจะมีปัญหาอีกมากมายเลยนะ ที่ดูเผินๆแล้วเหมือนจะแก้ไม่ได้ แต่บางทีเราอาจจะเจอทางออกของมันก็ได้ ถ้าเราลองเริ่มต้นจากการตั้งคำถามที่มันมาจากความเห็นอกเห็นใจคนอื่นให้มากขึ้นกว่าเดิม
สวัสดีครับ เรานำต้นกล้วยมาผูกเป็นรูปตัว V แบบนี้ แล้วยึดติดกับรถให้แน่น เห็นไหมครับ ช่วยลดคลื่นและป้องกันน้ำเข้าห้องเครื่องได้ดีเยี่ยมเลย